ไม่ผ้าบูถ่ายอยู่หน้าป้าย ผ้าบูถ่ายหน้าป้าย
ก็จะมา จัด กิจกรรมอันนี้เป็นโครงการที่จะเป็นพวกพัฒนาเกี่ยวกับกระเป๋า ให้มัน
อุปกรณ์นี้ผ้าพัดกันไกล
ได้ ขอสนับสนุนผ้าแพรวาในการทำจังหวัดกาฬสินธุ์ เพราะว่ากว่าจะมาตัดเสร็จ แล้วบางทีตัดไม่ตรงนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะเอาไว้ตั้งใน
จะเป็นร่มแล้วค่ะใน3 ชิ้นเนี่ย
ที่ทำมานี่ก็คือเป็นนี้อย่างเดียวค่ะไม่มีใครจับ นะคะมีวิทยากร หรือเจ้าของโครงการมาด้วยนะคะขอเรียนเชิญท่านอาจารย์วิทยากรเรียนเชิญอาจารย์ ต้องทำมือไปก่อนนะคะเวลาวิทยากรมาเรา มือไปก่อน ไปสอนไม่ใช่แต่ยา กับแม่กับเด็กจะมีละ
มหาลัยมาก็มีอาจารย์กล้องอาจารย์ ก็เลยเข้ามากัน ลองเมื่อกี้ ผู้สั่ง ดูคอ
เก็บไว้แล้วป้าเก๋เก็บป้าเก๋จะเก็บทีเดียวหมดไหม
ไม่เราแบ่งครึ่ง
หรอ ไปมานะเพื่อนมาคนแบบว่าแบรนด์ของแจนแลนเลยนะแม่ กับบ่ฮู้ว่าจะได้อัน เอายังถ่ายอยู่จ้ะ
เดียวกับพัน
โชว์ครับโชว์ครับ
เป็นการ สร้างรายได้เนาะให้กับ ประชาชนในพื้นที่ก็คือของทางกศน.ของเราก็จะมีจัดอาชีพตลอดทุกๆเทอมอยู่แล้วค่ะก็เลยในปีที่ผ่านมาก็ได้สนับสนุนของกลุ่มแม่บ้านในการทำร่มผ้าขาวม้านี้เพื่อสร้างรายได้อีกทางหนึ่งอะค่ะพื้นที่ของตำบลแจแลนเนาะ กลุ่มแม่บ้านเขาจะทอผ้าขาวม้าอยู่แล้วก็คือเราจะทำยังไงให้ สินค้าที่เรามีอยู่แล้วเพิ่มมูลค่าเพิ่มดังนั้น ทางกศน.ก็เลยมีกลุ่มอาชีพมาสนับสนุนให้ทำร่มผ้าขาวม้า นี้เกิดขึ้นมาค่ะแนวทางการพัฒนาก็คือแต่ก่อนเราอาจจะยังไม่ โกอินเตอร์เนาะ ปัจจุบันเราก็เสริมในการค้าขายทางออนไลน์โดยการจัดอบรมให้แก่กลุ่มแม่บ้านในการขายผ่านทางเฟซทางไลน์เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการนำผลิตภัณฑ์ของเราสู่ สากลค่ะจะเป็นโอนิแบรนด์ของกระทรวงศึกษาธิการที่เราได้อะค่ะ ที่ได้นำออก ไปเสนอเผยแพร่ผลงานที่กระทรวงศึกษาธิการที่จังหวัดกาฬสินธุ์ของเราได้คัดเลือกของกศน.อำเภอกุฉิ ที่ได้ของกศน.ตำบลแจแลนไปนำเสนอค่ะรู้สึกว่าผลการตอบรับดีค่ะตั้งแต่ที่เราได้ นำเสนอผ่านทางเฟซทางไลน์หรือว่าออกรายการต่างๆ